วันนี้จะมา เช็คดูนะฮะว่ากรองหยาบตันไหมนะครับเพราะน้ำด้านบนไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยไหลนะครับไอ้ไม่ค่อยแรงไหลไม่ค่อยแรงนะฮะ เนี่ย ไหลไม่ค่อยแรงก็เห็นขาวๆนะฮะกลมๆนะคือตัวถอดนะฮะตัวถอด นะครับก็ ถอดแบบนี้นะ ก็คือ เอาตัวนี้ยัดเข้าไปอย่างนี้ นะครับเข้าไปอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นช่องของมันนะฮะ แล้วเราก็บิดนะฮะแล้วเราก็บิดนะครับ บิดบิดนะฮะบิดอย่างนี้ก็ออกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำในท่อนะครับอันนี้ผมคลายออกแล้วนะครับคลายออกแล้วนะบิดไปทางซ้ายนะครับ น้ำที่ค้างอยู่ในท่อแล้วก็ค้างอยู่ในตะกรองกำลังไหลลงนะ ถังนะครับ ก็คือก่อนจะถอดเนี่ยต้องปิด วาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ วาล์วตัวนี้ นะครับไม่ให้น้ำ เข้าปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ แม้นก็พอเปิดปุ๊บเนี่ยน้ำทะลักเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดน นะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ นะ เสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็หมุนออก นะครับก็เอาตัวนี้ออกได้เลยแล้วก็เราก็หมุน นะฮะ ครับมันก็ อืม ทำเยอะอยู่นะครับก็คือสภาพนะ ตัวกรองเนี่ย นะครับ ตอนแรกสีขาวนะฮะตอนนี้ก็เป็นสีขุ่นไปเลย นะครับ นะ โอเค ก็จะเห็นนะครับ ได้เห็นนะที่เป็น ดำๆเนี่ยขี้ผงเต็มเลยนะครับเนี่ยเศษขี้ผงเต็มเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ นี่นะครับจากขาวๆก็ เป็นสีน้ำตาลไปเลยนะครับ ขี้ผงเยอะ นะครับ นะ นี่นะครับ ก็ตันนะดูแล้วน่าจะตัน นะ โอเค นะครับ ก็ ใช้น้ำล้างนะ แล้วก็เนี่ยล้างล้างจากเป็นสีน้ำตาลตอนนี้ล้างสะอาดแล้ว นะฮะ ก็คือล้างขาวแล้วเดี๋ยวลองดูว่าไส้กรองนี้ใช้ได้หรือเปล่า นะฮะ นะครับ ขาว นะครับ สีขาวเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับไปใส่ไว้เหมือนเดิม นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็บิดใส่เหมือนเดิมนะฮะใส่ บิดให้แน่นเลย บิดให้แน่นเลยนะครับ นะฮะ จากนั้นเราก็เปิดวาล์วน้ำ นะครับ เปิดวาล์วน้ำ นะฮะ ก็ลองดูซิตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว นะครับ ตอนนี้เดินลมออกนะฮะ ตอนนี้ตันแล้วก็คือน้ำโอเคแล้วนะครับ น้ำออกแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามผลนะครับว่า น้ำไหลแรง น้ำไหลแรงขึ้นไหมถ้า น้ำไหลแรงขึ้นก็ไส้กรองนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้า น้ำมัน ไม่ไหลแรงเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไส้กรองใหม่ นะครับไส้กรองสกปรกมาก นะฮะ ล้างตั้งนาน โอเคครับ